ครึ่งปีผ่านไปกับการปิดเทอม วันแล้ววันเล่าผ่านไปไม่สิ้นสุด ผมแค่มีความรู้สึกว่าอยากจะมีที่ที่จะไป ไม่ใช่แค่คณะมหาลัย ไม่ใช่ต่างประเทศ ผมว่า ผมว่ามันคือความช่างแม่งแบบหนึ่งอะ
พาฉันออกไป ถึงโลกที่เลวร้ายจากไปแล้วก็คงจะดีไม่น้อย